อ่ะ ขอชิมก่อนเด้อ ครับพี่น้อง เกาหลีครับพี่น้อง โอ้ ฮ้อนๆ ก็แซ่บๆ พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้อง สุดยอด สุดยอด
เอาซิมแม่ เข้าปากแม่ จะคายได้ แซ่บสุด
ครับพี่น้อง แซ่บๆ ฮ้อนๆ ใหม่มาพี่น้อง มา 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 ครับ พี่เกาหลีพี่น้อง
หมูหันครับ ของดี ของดีเมืองขอนแก่น ไปขอนแก่นไม่ต้องกินลาบก้อยแล้ว มากินหมูหันโลด
ร้านเดอะซีฟู้ด หมูย่างเกาหลีครับ สาขาขอนแก่น
ครับ
เปิดทุกวันจริงปะ
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันพี่น้องมาเด้อ อร่อยมาก จัดไป
ครับ จานผมเลย
แซ่บไปมั้ย
ครับพี่น้อง
กรอบปะ
กรอบ กรอบพี่น้อง
เอ๊ะ เอานี่ นี่ สูตรเด็ด นี่สูตรเด็ดที่สุดนี่ เอามา เอามาชิ้นหนึ่งแน่ ขอชิ้น เอาไป มี เอาชิ้นหนึ่ง
ครับ
เอาซิม
พี่น้อง อร่อย ฮ้อนๆ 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 ฮ้อนหลาย ครับ